ครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับ คลิปนี้พาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาชม มะละกอนะครับ ก็ ใกล้ที่จะออกดอกนะครับ แต่บังเอิญมีแขนงเยอะนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ มีแขนงเยอะมากครับก็เลยต้อง เอาออกนะครับ แขนงแบบนี้ต้องเอาออกนะครับ รอไว้ไปก็เขาจะ แย่งปุ๋ยนะครับ ทำให้ ดอกไม่ออกนะครับทำให้ดอกไม่ออกออกช้านะครับ ก็ ให้เอาออกนะครับนี่แขนงเยอะเกินไปนะครับ ทำให้การแย่งปุ๋ยนะครับแย่งอาหารนะครับ ก็ต้องหมั่นดูนะครับหมั่นดูมะละกอ ตอนที่กำลัง จะออกดอกนะครับ ก็จะมี การ แตกแขนงนะครับนี่ครับ ดอกก็จะออกช้านะครับจะออกช้ามากๆ เพราะว่า ปุ๋ยส่วนใหญ่ก็จะ นำมาเลี้ยงแขนงนี้แหละครับ ก็ มันเอาออกนะครับเดี๋ยว ก็ก็จะ นำ สารอาหารขึ้นไปเร่งตาดอกให้ออกมานะครับ ส่วนแขนงก็จะ ค่อยๆปลดออกไปนะครับ จะทำให้มะละกอของเรา ติดดอก ได้เร็วนะครับ นี่ครับเป็นตัวแย่งปุ๋ยแย่งอาหารนะครับ ก็จะ ทำให้มะละกอของเรา ต้นขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ ดอกจะไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่าเป็นการแย่งสารอาหารนะครับ ก็มันเอาออกนะครับมันเอาออก สักระยะ เมื่อเราเอาออกนะครับสักระยะนะครับ แขนงก็จะ ไม่ออกเลยนะครับเมื่อดอกติดออกลูกก็แขนงก็จะหมดไปนะครับ แขนงจะอยู่ช่วง ตอนแรกๆนะครับ ก็จะแย่งปุ๋ยทำให้มะละกอของเราไม่ค่อยติดดอกนะครับ ก็อยู่ช่วงล่างนะครับอยู่ช่วงล่างตั้งแต่ดินขึ้นมาประมาณสักหนึ่งศอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มะละกอก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ช่วงนี้เลยครับ แขนงจะเยอะ จะแย่งปุ๋ยนะครับทำให้มะละกอของเรา ดอกไม่ค่อยติดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แขนงจะเริ่มเยอะมาตั้งแต่ โคนต้นเลยนะครับ จะทำให้มะละกอติดดอกช้าครับ เพราะว่าเขามัวแต่ไปเลี้ยงแขนง อยู่นะครับ นำสารอาหารไปเลี้ยงแขนงนะครับ ทำให้มะละกอไม่ ติดดอกนะครับไม่ติดดอก เขาออกแต่แขนงอยู่นะครับ ก็เลยไม่ แตกตาดอกสักทีนะครับ ก็ต้อง มันปลิดนะครับ เก็บแขนงออกนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เสียเวลามากๆนะครับ ถ้าแขนงออกเยอะมะละกอก็จะไม่ค่อย ออกตาดอกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นช่วงที่ เรารอ เวลาในการแยกเพศด้วยนะครับรอเวลาในการแยกเพศด้วย ถ้าแขนงออกเยอะ เราก็จะช้าแยกเพศได้ช้านะครับมะละกอก็จะ กินปุ๋ยไป เสียเปล่าๆนะครับเสียทั้งเวลา ในการที่จะ ให้ปุ๋ยเสียทั้งเวลาที่จะติดลูกติดดอกนะครับ นี่ครับเป็นการ รีบเร่งนะครับในการ ให้เขาออกดอกติดดอกก็ต้องรีบ เอาแขนงออกนะครับนี่ครับก็เริ่มที่จะ ใกล้ที่จะออกตาดอกแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่ปิดแขนงครับ ปุ๋ยต่างๆสารอาหารต่างๆก็จะมาเลี้ยงแขนง อยู่เรื่อยๆนะครับ ทำให้การออกดอกจะช้านะครับแขนงก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะครับ การออกดอกก็จะช้า ลุงบุญก็ทำการเอาแขนงออกไป เกือบหมดแล้วนะครับก็ยังเหลือไม่กี่ต้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แขนงยิ่งเยอะ ดอกก็จะไม่ออกนะครับ เพราะว่าสารอาหารทั้งหมดนะครับจะนำมาเลี้ยงนะครับแขนงเหล่านี้นะครับ ก็มัน ให้เอาออกตั้ง ตั้งแต่แรกนะครับของบุญก็ไม่ได้เอาออกนะครับ ก็เลยเสียโอกาสไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สารอาหารทั้งหมดนะครับเพื่อนๆครับ สารอาหารทั้งหมด ก็จะพยายามนำมาเลี้ยงแขนงเหล่านี้ให้โตขึ้นนะครับนี่ครับ ตาแตกตาดอกก็จะจะหักไปนะครับ นี่ครับ ก็ พยายามที่จะเอาออกนะครับ นี่ครับต้นโตก็ประมาณที่จะ แตกตาดอกแล้วล่ะครับแต่ก็นำ สารอาหารทั้งหมดมาเลี้ยงแขนงนี้ครับเพื่อ ที่จะแตกกิ่งนะครับ จริงๆแล้วเขาพยายามที่จะแตกกิ่งนะครับ แขนงทั้งหมดพยายามที่เอาไปเลี้ยง เพื่อแตกกิ่ง ต่อไปนะครับ ก็จะทำให้ ดอกหรือว่าลูกอ่อนที่จะออกมานะครับ จะขาดสารอาหารนะครับจะไม่ค่อยติดนะครับ นี่ครับก็ มันเอาออกครับแบบนี้ครับดูแล ก็จะทำให้มะละกอของเราติดดอกติดผลได้นะครับ แขนงนี่ก็คือกิ่งนะครับ ถ้าปล่อยไปก็เป็นกิ่งนะครับ มะละกอเราไม่ ต้องการกิ่งนะครับไม่ต้องการกิ่ง นี่ครับ แตกออกมาเยอะจริงๆนะครับ ก็เพราะว่าเป็นมะละกอที่สมบูรณ์นะครับมะละกอที่สมบูรณ์แบบก็จะแตก แขนงเยอะนะครับ แขนงก็ เป็นการบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของมะละกอนะครับ ถ้าแขนงเยอะ ก็หมายถึงว่ามะละกอของเราสมบูรณ์แบบนะครับ โตดีสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเรา ไม่รีบเอาออกนะครับ เราก็จะเสียโอกาสการ ติดตาดอกของ มะละกอนะครับ นี่ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆมาทำการ ปลิด แขนงออกนะครับเอาแขนงออกเพื่อเร่งให้เขาติด ดอกนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆมาชมการ เอาแขนงออกเพื่อเร่งให้มะละกอติดตาดอกนะครับลุงบุญก็เอาหมอออกจนหมดแล้วนะครับ นี่ครับต้นที่ไม่มี แขนงนะครับก็จะ ดอกออกก็จะออกเยอะนะครับ ต้นที่มีแขนงก็ดอกก็จะติดช้า นี่ครับลุงบุญก็เริ่มเอา แขนงออกมาวันก่อนนะครับดอกก็เริ่มติดแล้วนะครับดอกก็เริ่มติด ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอขออวยพรเพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีความสุขกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อน อ่าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ